ครับสวัสดีพี่ๆสายล่านะครับ วันนี้นะครับมี กล้องนะครับกล่องมีตำหนินะครับ ย้ำนะครับเป็นแค่กล่องนะครับมีตำหนินะครับ เดี๋ยวเรามาดูตำหนิกันนะครับ นี่นะฮะ เหมือนจะติดกาวมาไม่แน่นนะครับ ผมจะขายให้ลูกค้าก็ไม่สบายใจนะครับสำหรับ MARCOOL ตัวนี้นะครับ ผมจะมาลดราคาให้นะครับ เป็นราคาพิเศษไปเลยนะครับ ก็สั่งมาประมาณสี่ลังนะครับ ก็จะมีตำหนิประมาณ สามสี่ ตัวนะครับ นี่นะครับ MARCOOL ครับ สามขีดเก้าคูณสี่สิบนะครับ เอช วาย นะครับ หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งขีดหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เส้นเล็งของเขาสวยมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นกล่องนะครับที่มีตำหนินะครับ ผมก็จะขายในราคาถูกๆให้พี่ๆนะครับ ประมาณ สามสี่ ตัวนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของ body กันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีฝากระดกนะครับ อ่าแถมให้หัวท้ายเลยนะครับ แล้วก็หน้าเลนส์จะอยู่ที่ สี่สิบ มิลนะครับ อ่าตัวนี้ความพิเศษของเขานะครับ ก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับที่ผมชอบนะครับ ก็จะเป็น ท่อของเขานะครับ ท่อของเขาจะอยู่ที่ สามสิบ มิลเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อ่าจะ ยกทาบตานะครับ เข้าตาไวมากเลยนะครับพี่ๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับ ระยะการซูมก็จะเริ่มตั้งแต่ สามถึงเก้า เท่านะครับอ่าหรือประมาณ สิบ เมตรนะครับถึง หนึ่งร้อย เมตรนะครับพี่ๆนะครับ ด้านหลังก็สามารถปรับสายตาได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับพี่ๆนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ MARCOOL นะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่นะครับ รหัสเลข serial number นะครับ ก็จะมีทุกตัวนะครับพี่ๆนะครับ นี่นะครับผม น้ำหนักเบานะครับ เหมาะกับสายล่ามากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของเส้นเล็งกันนะครับ ของเจ้าตัวนี้นะครับ ในส่วนเส้นเล็งก็จะประมาณนี้เลยนะครับ พี่ๆใบกล้วยตรงนั้นประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ เห็นชัดมากนะครับ เผื่อกระสุนตกได้นะครับ พี่ๆนะครับ มีตัวเลขบอกนะครับ ผมชอบตรงที่มีตัวเลขนี่แหละครับ พี่ๆสวยงามนะครับสำหรับ เส้นเล็งเจ้าตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับก็จะมีของแถมนะครับผมของแถม อันนี้จะเป็นของแถมจากทางร้านนะครับ อันนี้จะเป็นระดับน้ำตั้งกล้องนะครับ อันนี้แถมให้นะครับฟรีเลยนะครับ ตัวนี้มูลค่าประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับ แถมให้ฟรีนะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดเลนส์หนึ่งผืนนะครับ คู่มือสารการใช้งานครับ แล้วก็จะมีขาจับรางนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ ยี่สิบ มิลครับ หรือท่านไหนที่ใช้แบบ สิบเอ็ด มิลบอกได้นะครับผม ก็เลือกได้หนึ่งแบบนะครับ เลือกได้หนึ่งคู่นะครับผม ตัวนี้นะครับ ราคาเปิดตัวจากปกติจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ถึง สองพันสองร้อย บาทเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นกล่องนะครับ มีตำหนิอย่างเดียวนะครับ เอาไปเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ย้ำนะครับ หนึ่ง พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ของแถมครบพร้อมใช้นะครับ ท่านสามารถครับเปิดดูสินค้าก่อนจ่ายเงินได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมีประมาณ สามสี่ ตัวนะครับ หากท่านไหนสนใจนะครับติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม สวัสดีครับ